เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิยกขึ้นยกลง เอาวาง ยก วาง โอเค ไปแล้วครับคูโบต้า A17 ใช้งานได้หลากหลาย หลายอย่างใส่กระบะบรรทุกก็ได้นะครับ แล้วกระบะบรรทุก ไปแล้วครับ บรรทุกปุ๋ยบรรทุกยา
เข้าไปใส่ได้เลยนะครับ สวยๆนะครับ เดี๋ยวรีวิววิ่งนะครับคูโบต้า A17 สวยๆครับสวยๆดูรอบนอกก่อนนะครับ ตรงนี้จะมีผ้ายางนะครับแต่เราออกเดี๋ยวจะล้างใหม่นะครับ เดี๋ยวครับ ตอนมามีซีลล้อรั่วครับซีลล้อรั่วเราเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว ล้อรั่ว ดูรอบๆนะครับ ตรงนี้เป็นแขนยกไฟฟ้า เพียงแขนยกอย่างเดียวนะครับ ไม่ใช่ยกหางนะครับ โลสโลครับ รอ1 2 3เกียร์ไฮครับ1 2 3ไปหลังยาวเลยครับ ดู PTO นะครับ PTO เข้าอยู่ PTO PTO หมุน ไม่มีรั่วซึมนะครับ PTO 2เกียร์2 3ครับปื๊ดเลย ครับดีมากครับ สวยๆ เอาจอดนี้ นะครับ เดี๋ยวดูน้ำนะครับเดี๋ยวดูน้ำดู จะเปิดฝากระโปรงดูนะครับ ครับ น้ำมันเครื่องนะครับ เครื่องครับมีไอไหม นะครับไม่มีไอนะครับเครื่องไม่มีไอ ครับดูน้ำมันเครื่องครับ ดูน้ำนะครับ ครับ น้ำไม่ดันนะครับ น้ำไม่ดัน เกจความร้อนขึ้นนะครับ เกจความร้อนขึ้น ความเร็วขึ้น น้ำมันขึ้นนะครับ เกจทุกอย่างใช้ได้ นะครับ แต่ดัง ไปนะครับ